ผีเปรตวัดร้าง นายฮ้อยบุญเกิดได้ทำการย้ายถิ่นฐาน เนื่องจากถิ่นอาศัยเดิมนั้นแห้งแล้งนัก ไม่มีหญ้าไม่มีแหล่งน้ำให้ควายได้กิน ควายของเขาจึงทยอยตายกันไปเรื่อยๆ นายฮ้อยสงสารควายเป็นอย่างมาก จึงหาแหล่งที่อยู่ใหม่ ซึ่งค่อนข้างไกลพอสมควร ระหว่างที่นายฮ้อยต้อนควายไปถิ่นที่อยู่ใหม่ กับลูกสมุนจำนวนหนึ่ง กองคาราวานได้เดินทางผ่านป่าเขาลำเนาไพร และมีเส้นทางผ่านหมู่บ้านเล็กๆอันห่างไกล ประจวบเหมาะกับเวลานี้ใกล้ค่ำพอดี นายฮ้อยจึงจะขอพักอาศัยที่วัดประจำหมู่บ้าน แต่เมื่อเข้าไปภายในวัดเพื่อจะขออนุญาตเจ้าอาวาส กลับไม่เห็นมีพระแม้แต่รูปเดียว โบสถ์ วิหาร ศาลา มีแต่ซากปรักหักพังเต็มไปหมด แต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกมากนัก เพราะตอนนี้มันมืดมากแล้ว นายฮ้อยจึงคิดว่าจะพักที่วัดร้างแห่งนี้ไปก่อนสักคืน พรุ่งนี้เช้าจึงจะออกเดินทางต่อ ค่ำคืนนั้น นายฮ้อยกับลูกน้องต่างก็ไม่มีใครข่มตานอนหลับลงได้ เพราะบรรยากาศที่วังเวง นกแสกหลายตัวบินวนรอบๆส่งสัญญาณว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ควายที่ผูกไว้ ก็แสดงท่าทีแตกตื่น เหมือนมันเห็นสิ่งผิดปกติ และแล้วมันก็ปรากฏตัวท่ามกลางความมืด เปรตตัวสูงชะลูดผุดขึ้นมาจากซากปรักหักพังของวัด ส่งเสียงหวีดร้องโหยหวน นายฮ้อย นั่นมันผีเปรต เปรตจริงๆด้วย ข้าว่ามันคงได้กลิ่นสาบควายก็เลยหิวขึ้นมา เปรตมันกินควายด้วยเหรอนายฮ้อย เปรตบางตนน่ะมันครึ่งเปรตครึ่งอสุรกาย กินเลือดกินเนื้อสัตว์ก็มี แล้วพวกเราจะทำยังไงอ่ะ เอ็งไม่ต้องห่วงนะ แค่ผีเปรตข้าจัดการได้ นายฮ้อยหยิบเอาควายธนูออกมาจากย่าม แล้วสวดคาถาปลุกควายธนูขึ้นมาทันที ควายธนูมันพุ่งเข้าไปปะปนกับฝูงควาย ขณะที่เปรตเดินโงนเงนเข้ามา มือใหญ่ๆของมันกำลังจะคว้าเอาตัวควาย แต่ก็ถูกควายธนูที่อยู่ในฝูงนั้นขวิดเข้าที่ฝ่ามือจนเกิดไฟลุกไหม้ เปรตสะดุ้งตกใจหวีดร้องเสียงแหลม มันแสดงท่าทีหวาดกลัว แล้วค่อยๆหายตัวลงไปในซากปรักหักพัง โห นี่ข้าไม่เคยเห็นนายฮ้อยปลุกควายธนูเลยสักครั้งเป็นบุญตาของข้าจริงๆข้าจะใช้ในยามที่จำเป็นเท่านั้น เหมือนตอนนี้ที่เปรตมันมารังควานฝูงควายของข้า ข้าก็ไล่มันไปแค่นั้น หวังว่ามันจะไม่มาอีกนะ สิ้นเสียงของลูกน้อง ท่ามกลางซากปรักหักพัง ก็มีเปรตผุดขึ้นมาอีกสองตนรวมเป็นสามตน คล้ายกับเปรตพ่อแม่ลูก โดยเปรตตนที่บาดเจ็บเพราะถูกควายธนูเล่นงานคือเปรตตัวลูกที่มีนิสัยเกเร ส่วนเปรตพ่อและแม่ก็ให้ท้ายลูกของตัวเอง เมื่อเปรตตัวลูกถูกทำให้บาดเจ็บ พวกมันจึงโกรธมาก เดินโงนเงนตรงเข้าไปที่นายฮ้อยหวังจะจัดการให้สิ้นซาก แต่พอพวกมัน เห็นหน้านายฮ้อยชัดๆพวกมันกลับเดินถอยหลัง แล้วส่งเสียงหวีดร้องแสดงอาการเสียใจ นั่นเปรตมันเป็นอะไรไปหรือนายฮ้อย เสียงหวีดร้องของมันเหมือนกับเสียงร้องไห้เลย ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงเสียใจขนาดนี้ แต่ฟังดูแล้วก็น่าหดหู่เหมือนกันนะ แม้ว่าพ่อแม่เปรตจะไม่กล้าทำอันตรายนายฮ้อย แต่เปรตตัวลูกยังมีอาการเกเรและยังโกรธที่โดนทำร้าย มันเดินเข้ามาหวังจะกระทืบนายฮ้อย แต่แล้วนายฮ้อยก็ใช้ควายธนูมาป้องกันตัวเองเอาไว้ ควายธนูขวิดเข้าที่ขาของเปรตจนล้มลง ทันใดนั้นก็มีพระชรารูปหนึ่งเดินออกมาจากความมืด จีวรของท่านมีสีดำ คล้ายกับถูกไฟไหม้ พอเถอะโยม หยุดทำร้ายเบียดเบียนกันเสียเถอะ กราบนมัสการครับหลวงพ่อ ผมไม่มีเจตนาจะทำร้ายให้เขาบาดเจ็บหรือว่าเจ็บปวดแต่เขามารบกวนพวกผมก่อน เอาเถอะโยมยังไงก็หยุดก่อนเถอะนะ ทำร้ายกันไปมาก็จะกลายเป็นก่อเวรก่อกรรมไม่จบไม่สิ้น นายฮ้อยได้ยินดังนั้นก็เชื่อฟังหลวงพ่อ เรียกควายธนูกลับมาไว้ในย่ามเหมือนเดิม ด้านลูกน้องก็เกิดความสงสัย ว่าวัดร้างขนาดนี้จะมีพระจำพรรษาอยู่ได้อย่างไร วัดร้างไม่มีโบสถ์ไม่มีศาลา แล้วมีพระอยู่ได้ยังไงกันล่ะครับเนี่ย มีสิโยม อาตมาก็อยู่ที่นี่มานานแล้ว นานจนเห็นว่าเรื่องราวในอดีตมันเป็นมายังไงถึงทำให้โยมนายฮ้อยผู้นี้กับเปรตทั้งสามตนมาเจอกัน ผมไม่เข้าใจ ว่าหลวงพ่อหมายถึงอะไร โยมเห็นเปรตผัวเมียที่ยืนร้องไห้อยู่ไหมล่ะ นั่นคือพ่อแม่ของโยมในอดีตชาติ ส่วนเปรตจอมเกเรที่จะเข้ามาทำร้ายโยม ก็คือน้องชายของโยมในอดีตชาติเหมือนกัน ทันทีที่หลวงพ่อพูดถึงอดีตชาติ อยู่ๆนายฮ้อยก็เห็นภาพขึ้นมาในความรู้สึกของเขา เขามองรอบๆวัดเหมือนสถานที่คุ้นเคยมาก่อน และแล้วก็รู้ว่าในอดีตชาติที่ผ่านมาหลายร้อยปีนั้น นายฮ้อยเกิดในครอบครัวของเศรษฐีคนมีเงิน แต่ครอบครัวนี้ไม่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ชอบนับถือผีสางนางไม้ โดยเฉพาะ การเซ่นไหว้ผีเปรตด้วยของสดของคาว มีแต่ตัวนายฮ้อยเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่ชอบไปหาพระ ไปช่วยเหลือหลวงพ่อปัดกวาดเช็ดถูวัด ทำให้พ่อแม่เศรษฐีกับน้องชายของเขาไม่พอใจ โดยเฉพาะน้องชายที่เกลียดพี่ชายอยู่เป็นทุนเดิม เมื่อพ่อแม่ให้น้องชายไปตามพี่ชาย น้องชายก็มักจะใช้คำพูดไม่ดีกับพี่ชายและพระในวัดอยู่เสมอ บางครั้งถึงกับฉุดกระชากลากถู ทะเลาะกัน พระที่วัดต้องมาห้ามปราม อยู่มาวันหนึ่ง ตัวของพี่ชายได้นำควายมาเลี้ยง น้องชายก็มากลั่นแกล้งควายของพี่ชายสารพัด จนกระทั่งทำร้ายควายจนตาย สองพี่น้องทะเลาะกันอย่างหนัก พ่อแม่เข้าข้างแต่ฝ่ายน้องชายและให้ท้ายมาโดยตลอด ทำให้พี่ชายทนไม่ไหว จึงหนีไปอยู่วัดโดยไม่กลับบ้านอีกเลย พ่อแม่โกรธมากไปตามลูกชายกลับบ้าน เมื่อลูกไม่ยอมกลับ จึงต่อว่าหลวงพ่อว่าเป็นต้นเหตุที่สั่งสอนให้ลูกไม่เชื่อฟังตนเอง หลวงพ่อไม่ตอบโต้ ยิ่งทำให้สองผัวเมียโมโหหนักเข้าไปอีก ด้วยความโกรธและคิดว่าตนเองเป็นเศรษฐีผู้มีเงินและอำนาจจะทำอะไรก็ไม่ผิด สามพ่อแม่ลูกจึงพากันลักลอบมาเผากุฏิของหลวงพ่อ ในขณะที่ท่านกำลังนั่งสมาธิ ทำให้หลวงพ่อต้องมรณภาพ ส่วนสามพ่อแม่ลูกนั้นเมื่อจุดไฟเผาแล้วไฟได้ลามไปรอบๆวัด จนพวกเขา หาทางออกไม่ได้ และตายในกองเพลิงนั้น ส่วนลูกชายคนโตสามารถหนีเอาตัวรอดจากกองเพลิงมาได้ โยมเห็นอดีตชาติแล้วใช่ไหมล่ะ เปรตสองตนนี้เขารู้สึกผิดอยากจะขอโทษที่ทำให้โยมต้องเสียใจ และอยากขอส่วนบุญ เพราะตอนนี้พวกเขาหิวโหยเป็นอย่างมาก มีความเป็นอยู่ที่ไม่ดี ตกอยู่ในภพภูมิที่ต่ำ พวกเขารู้แล้วว่าบาปบุญเป็นยังไง แต่พอนึกขึ้นได้ก็สายเกินไปซะแล้ว นายฮ้อยน้ำตาไหล เมื่อรู้ว่าพ่อแม่กับน้องชายในอดีตทำกรรมชั่ว เผาวัดวาอาราม ทำให้พระปฏิบัติดีต้องตาย ซึ่งพวกเขาก็ได้รับกรรม เกิดเป็นเปรตเฝ้าวัดร้างมาหลายร้อยปี หลวงพ่อจึงให้นายฮ้อยตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วแผ่เมตตา อุทิศกุศลที่ได้ทำมาให้กับพ่อแม่และน้องชายในอดีต แม้ว่าตัวของเปรตน้องชายนั้นจะเกเรและมีจิตใจที่โกรธแค้นพี่ชายอยู่ก็ตาม แต่ในเมื่อนายฮ้อยได้แผ่เมตตาให้แล้ว เปรตน้องชายก็มีทีท่าอ่อนลง หลังจากนั้นเปรตสามพ่อแม่ลูกก็ค่อยๆสลายหายไป ส่วนหลวงพ่อเมื่อทำภารกิจของท่านเสร็จแล้ว ท่านก็หายไปในความมืดเช่นกัน ซึ่งท่านก็คือหลวงพ่อในอดีตชาติที่เคยดูแลสั่งสอนนายฮ้อยนั่นเอง นายฮ้อยบุญเกิดได้ต้อนควายไปจนถึงถิ่นที่อยู่ใหม่ ซึ่งอุดมสมบูรณ์มากกว่าเดิม เขาเลิกที่จะค้าควาย และนำควายมาทำไร่ไถนา มีผลผลิตมากมายทำให้เขามีฐานะร่ำรวยขึ้น เขาได้นำเงินเหล่านั้นมาช่วยบูรณะพัฒนาวัดร้างให้ดีขึ้น ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงก็มาช่วยเหลือกัน จนวัดร้างกลายเป็นวัดที่มีพระเข้ามาจำพรรษา บุญกุศลที่นายฮ้อยช่วยบูรณะวัดทั้งหมดนี้ เขาอุทิศให้กับเปรตพ่อแม่และเปรตน้องชาย เปรตทั้งสามรับรู้ยกมือขึ้นสาธุในใจ แม้จะเปล่งเสียงออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ อิทังสัพพะเปตานัง โหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวง มีความสุข สาธุ แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าผีเปรตนั้นมีจริง ไม่แน่ เสียงร้องข้างนอกบ้านคุณ อาจจะเป็นเสียงร้องของผีเปรต ที่รอขอส่วนบุญของคุณอยู่ ก็เป็นได้ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ